สิงผี ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ผู้คนที่นี่แม้มีไม่มากนัก แต่อยู่ร่วมกันด้วยความรักใคร่ปองดอง พึ่งพาอาศัยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น เทืองและนง คู่หนุ่มสาวที่รักกันมาหลายปี ในที่สุดก็ได้ตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน สร้างครอบครัวอันแสนอบอุ่น และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่เทืองและนงตั้งตารอคอย นงบอกข่าวดีกับเทือง พี่เทืองจ๊ะ ฉันท้องแล้วจ้ะพี่
จริงเหรอจ๊ะแม่นง พี่ดีใจที่สุดเลย โธ่แม่คนดีของพี่ พี่รอวันนี้มานานมากเลยรู้ไหม ที่จะได้เป็นพ่อคนเสียที
ฉันก็ดีใจเหมือนกันจ้ะพี่เทือง
แล้วแม่นงอยากกินอะไรบ้างจ๊ะ น้องบอกพี่มาเถิด พี่จะหามาให้ ไม่ว่าเป็นอันใดที่น้องอยากจะกิน พี่จะไปหามาให้แม่นงได้ชื่นใจ
ฉันยังไม่อยากกินอะไรมากหรอกจ้า
แล้วลูกพ่อล่ะจ๊ะ พี่ว่าเป็นลูกชายแน่ แข็งแรงเหมือนพี่ ขยันเหมือนแม่นง จะได้ช่วยพี่ทำนาทำไร่
ฉันว่าเป็นลูกสาวมั้งจ้ะพี่ จะได้ช่วยฉันทำงานบ้านงานครัวไงจ๊ะ
ไม่ว่าลูกเราจะเป็นหญิงหรือชาย พี่ก็รักทั้งนั้นละจ้าแม่นง
ด้วยความรักและความห่วงใย เทืองดูแลเอาใจใส่เมียของเขาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน แต่แล้วสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น อาหารที่เทืองนำมากลับไม่ถูกปากเมียของเขา กลายเป็นว่าเธอชอบกินของแปลกๆ ของสดๆคาวๆ เทืองเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกตินี้ แต่คิดว่าคงเป็นเพียงอาการแพ้ท้องธรรมดา เขาจึงเฝ้าสังเกตอยู่ห่างๆ ขณะที่ท้องของนงก็ใหญ่ขึ้นทุกวัน ใกล้วันคลอดเข้ามาทุกที ในคืนเดือนแรมสิบห้าค่ำ คืนที่มืดมิดไร้แสงจันทร์ เสียงร้องครวญครางก็ดังขึ้นลั่นบ้าน โอ๊ย เจ็บ พี่เทือง ลูกจะออกแล้ว รีบไปตามหมอตำแยเร็วเข้า
นง นงรอพี่ก่อนนะจ๊ะ พี่จะรีบไปตามหมอมาเดี๋ยวนี้ละจ้ะ
เทืองรีบวิ่งฝ่าความมืดไปยังบ้านหมอตำแยที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ด้วยหัวใจที่เต้นระรัว
ยายคำจ๊ะ เมียฉันจะคลอดแล้วจ้ะ ช่วยไปดูที เออ เอ็งรีบไปดูเมียเอ็งก่อน เดี๋ยวข้ารีบตามไป
แต่ระหว่างทางที่เทืองกลับบ้านนั้น เขาชะงักฝีเท้า
ฮะ นั่นมันอะไร
ดวงไฟสีส้มประหลาดลอยวนเวียนอยู่ในอากาศกำลังมุ่งหน้าไปทางบ้านของเขา เทืองรู้สึกหนาวสันหลังวูบ
แย่แล้ว นง ลูก
เทืองรีบวิ่งจำอ้าวกลับบ้านด้วยความเร็ว หัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวและกังวล เป็นห่วงทั้งเมียและลูกของเขา ในขณะเดียวกันที่บ้านนงกำลังเจ็บท้องอย่างหนัก ไม่สามารถรอเทืองและหมอตำแยได้อีกต่อไป และแล้วทารกน้อยก็ถือกำเนิดท่ามกลางความมืด ขณะที่นงนอนหมดแรง ดวงไฟสีส้มประหลาดก็ลอยเข้ามาในบ้าน และพุ่งตรงเข้าสู่ปากของทารกน้อยในทันที เมื่อเทืองมาถึง เขาก็พบว่านงได้ให้กำเนิดลูกน้อยเสียแล้ว
ฮะ นง เป็นอย่างไรบ้าง
พี่เทือง มาแล้วหรือ ดูหน้าลูกสาวของเราสิ เหมือนฉันไหมจ๊ะ เวลาสิบห้าปีผ่านไป พิมพ์ ลูกสาวของเทืองและนง เติบโตเป็นสาวงามที่มีใบหน้าสะสวย แต่จิตใจกลับเอาแต่ใจและขี้เกียจ ชอบอยู่แต่ในบ้าน เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่เหมือนหนุ่มสาวทั่วไป พิมพ์ ช่วยแม่หุงข้าวหน่อยลูก แม่จะออกไปทำงานในไร่แล้ว โธ่แม่ก็ พิมพ์ยังง่วงอยู่เลย ทำไมต้องตื่นเช้าด้วย ให้พ่อทำไม่ได้หรือ พ่อเจ้าออกไปตั้งแต่เช้ามืดแล้ว เจ้าไม่คิดจะช่วยแม่ทำงานเลยหรือ นงบ่นลูกสาวได้ไม่ทันไรก็ต้องยอมใจอ่อน เพราะเธอตามใจลูกสาวมาโดยตลอดจนต้องทำงานหนักทั้งในและนอกบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นพิมพ์ก็จะคอยทำอาหารไว้ให้นงและเทืองกินหลังจากกลับมาจากไร่อยู่เป็นประจำ เพียงแต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจ ทุกครั้งที่พิมพ์เป็นคนทำอาหารจะมีแต่ผักล้วนๆ ทั้งที่นงก็คอยเตรียมเครื่องในเนื้อหมูเนื้อไก่ไว้ให้ทุกวัน ทำให้นงเริ่มสงสัย เช้านี้นงเตรียมเนื้อสดไว้ให้เหมือนทุกวันก่อนออกไปทำงานตามปกติ แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง ขณะที่เธอปิดประตูบ้านอย่างแผ่วเบา หวังให้ลูกสาวได้พักผ่อนต่อ แต่หลังจากนงออกจากบ้านไปได้ไม่นาน ความสงสัยที่สะสมมานานทำให้เธอทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงตัดสินใจย้อนกลับมาบ้านอย่างเงียบๆ หัวใจเต้นระรัวด้วยความกังวล เมื่อย่างเข้าประตูครัว ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้นงแทบหยุดหายใจ พิมพ์กำลังก้มหน้าก้มตากินเนื้อสดๆดิบๆ อย่างตะกะตะกาม เลือดสีแดงเข้มเปลอะเปื้อนริมขอบปากและมือของลูกสาว ดวงตาของพิมพ์เหมือนคนละคนกับที่เธอรู้จัก นงยืนนิ่งด้วยความตกใจ ยกมือขึ้นปิดปาก พยายามกลั้นเสียงร้องที่จะหลุดออกมา เมื่อรู้สึกตัว เธอค่อยๆถอยหลังออกมา ความรักและความกลัวปะปนกันอยู่ในใจ นงรู้ดีว่าเธอต้องเก็บความลับนี้ไว้ ด้วยความรักของแม่ที่มีต่อลูก แม้จะไม่เข้าใจว่าลูกสาวของเธอกลายเป็นอะไรไปแล้วก็ตาม หลังจากวันนั้น นงก็แบกความลับอันหนักอึ้งไว้ในใจ เธอเริ่มซื้อเนื้อสดมาเก็บไว้มากขึ้น แต่ทุกวันมันกลับหมดเร็วกว่าที่คิด ไม่ว่าจะเพิ่มปริมาณมากเพียงใด ก็ดูเหมือนจะไม่เคยพอ คืนหนึ่ง ขณะที่พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่าง นงตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงแปลกๆจากห้องของพิมพ์ เธอย่องเบาๆไปที่ประตูห้อง แล้วแอบมองผ่านช่องประตูที่เปิดแง้มอยู่ สิ่งที่เห็นทำให้นงต้องกัดฟันแน่นเพื่อกลั้นเสียงร้อง ร่างของพิมพ์นั่งอยู่กลางห้อง แต่ที่น่าสยดสยองคือ ส่วนหัวของเธอกำลังแยกออกจากตัวร่าง มีเพียงลำไส้ยาวๆสีแดงคล้ำที่ห้อยระย้า ดวงตาของพิมพ์เรืองแสงสีเขียวผิดมนุษย์ และศีรษะนั้นกำลังลอยสูงมุ่งไปตรงหน้าต่างที่เปิดอยู่ รุ่งเช้า เสียงอื้ออึงดังมาจากอีกฟากของหมู่บ้าน นงเดินออกไปจากบ้านพร้อมความหวาดหวั่น เห็นชาวบ้านรวมตัวกันที่บ้านของไอ้เสริม ชายเลี้ยงไก่ในหมู่บ้าน เกิดอะไรขึ้นหรือ
ไก่ของไอ้เสริมมันตายเกลี้ยงคอก แปลกนัก ไม่มีเลือดเหลือ มีแต่รอยแผลที่คอมัน เหมือนมีอะไรมาดูดกิน
นี่ไม่ใช่ฝีมือของสัตว์แน่ๆ ข้าเคยได้ยินปู่ของข้าเล่าเอาไว้ มันเป็นฝีมือของกระสือ กระสือมันชอบกินเครื่องในสดๆแบบนี้นี่แหละ
พอฝนตกปีแรก ผีกระสือก็ออกหากิน ข้าว่ามันอยู่แถวนี้แหละ มันน่าจะซ่อนตัวในร่างคน ต้องเป็นคนของหมู่บ้านเราแน่ๆ นงรีบก้มหน้าก้มตาแล้วเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ทั้งที่หัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวและความทุกข์ หลังจากที่ชาวบ้านเริ่มพบซากสัตว์มากขึ้น ชาวบ้านจึงเริ่มรวมตัวกันที่บ้านไอ้เสริม สีหน้าทุกคนเคร่งเครียด บรรยากาศหนักอึ้งด้วยความกังวลและหวาดกลัว
พวกเราต้องจัดการเรื่องนี้เสียที ไม่รู้ว่าคืนนี้ มันจะออกมากินไก่ของข้าอีกเมื่อไหร่
สมัยข้ายังเด็ก ย่าข้าเคยเล่าว่า มีวิธีจับกระสือ แต่จะต้องเอาต้นหนามมาดักมันไว้ กระสือมันมักจะกลัวหนาม เพราะถ้าลำไส้มันเกี่ยวติด มันจะกลับเข้าร่างมันไม่ได้
แล้วพวกเองล่ะ คิดว่าอีกระสือตัวนี้มันเป็นใคร ข้าว่ามันต้องเป็นคนในหมู่บ้านของเรานี่แหละ
เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้น ทุกคนเริ่มมองหน้ากันไปมา นงรู้สึกว่าสายตาหลายคู่มองมาทางเธอ หัวใจเธอแทบจะทะลุออกมา ข้าว่าไม่ควรกล่าวหาใครลอยๆ แต่ถ้าจะดักจับ ข้าก็จะช่วย คืนนั้นชาวบ้านช่วยกันเอาต้นหนามไปวางไว้บริเวณป่าละเมาะหลังบ้านไอ้เสริม ทุกคนกลับบ้านตั้งแต่พลบค่ำปิดประตูหน้าต่างมิดชิด นงกลับบ้านมาด้วยใจที่หนักอึ้ง เธอเฝ้ามองพิมพ์ที่อยู่ที่มุมห้อง ไม่อาจบอกลูกสาวถึงแผนการของชาวบ้าน เมื่อเวลาเที่ยงคืนย่างเข้ามา แสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องผ่านหน้าต่าง นงแอบลุกขึ้นมาแง้มประตูห้องพิมพ์ดูอย่างเงียบๆ สิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น พิมพ์นั่งตัวตรงกลางห้อง ใบหน้าเริ่มเลือน หลุดออกจากคอ เส้นลำไส้ค่อยๆยืดยาว ดวงตาเรืองแสงสีเขียววาบในความมืด ไกลลุ่งสาง เสียงร้องครวญครางอันน่าสยดสยอง ดังมาจากป่าละเมาะ ทำให้ชาวบ้านตื่นจากการหลับไหล ไอ้เสริมเป็นคนแรกที่ถือคบไฟวิ่งออกไป ตามด้วยชาวบ้านอีกหลายคน รวมทั้งนง เมื่อทุกคนมาถึงบริเวณที่วางกับดัก ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนตกตะลึง ศีรษะของพิมพ์ติดอยู่กับหนาม ลำไส้พันกับกิ่งหนามจนยุ่งเหยิง ดวงตาที่เรืองแสงก็หรี่ลง เสียงครางแผ่วเบาดังออกมา แม่ ช่วยข้าด้วย
นั่น นั่นไงมัน อีพิมพ์ อีกระสือ
ไอ้เสริมหันมามองนงด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ
มันเป็นลูกของเอง เองรู้มาตลอดแล้วใช่ไหม อีนง
ข้าไม่รู้มาก่อน ข้าสาบาน ได้โปรดอย่าทำร้ายลูกข้า
เอ็งปล่อยให้มันมากินไก่ของข้า มันอาจจะมากินลูกเมียข้าในวันข้างหน้าก็ได้
แม่ ข้าไม่อยากเป็นแบบนี้ ข้าห้ามตัวเองแล้ว แต่มันห้ามไม่ได้ ลูกแม่ ข้าจะไม่ทิ้งเอง ข้าจะหาทางช่วยเอง แต่ยังไม่ทันที่ชาวบ้านจะลงมือทำอะไร ก็เห็นร่างในจีวรสีเหลืองเดินมาอย่างสงบ ใบหน้าของพระธุดงค์รูปนั้นดูสงบนิ่ง ไม่ไหวหวั่นต่อภาพสยดสยองตรงหน้า สายตาของท่านเปลี่ยนไปด้วยเมตตา
หลวงพ่อ
พระธุดงค์เดินมาหยุดยืนระหว่างกลุ่มชาวบ้าน
อาตมาขอบิณฑบาตวิญญาณร้ายในร่างกายหญิงสาวผู้นี้ เราทุกคนล้วนมีกรรมติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน บางคนเป็นเช่นนี้ เพราะกรรมในอดีต มิได้เลือกเกิดเป็นเช่นนี้ แต่แต่ว่าหลวงพ่อ ถ้าปล่อยมันไป มันต้องกลับมาทำร้ายพวกเราแน่ๆ โทสะย่อมระงับด้วยความไม่โกรธ บาปย่อมระงับด้วยความดี อาตมาจะช่วยไม่ให้เกิดเรื่องเช่นนี้อีก อาตมาขอให้สัญญา อาตมาจะช่วยนำพาวิญญาณร้ายออกจากร่างของนาง ข้าเชื่อในหลวงพ่อ
ชาวบ้านช่วยกันค่อยๆปลดหนามที่พันลำไส้ของพิมพ์ออก ทันทีที่กระสือมันหลุดออกจากหนาม มันก็รีบลอยกลับบ้านไปทันที แต่ก่อนที่นงจะกลับ พระธุดงค์ก็ได้หยิบสายสิญจน์สีขาวเส้นหนึ่งออกมาจากย่ามของท่าน ยื่นให้นงด้วยความเมตตา
คืนพรุ่งนี้ เองเอาสายสิญจน์เส้นนี้ไปคล้องไว้ให้ลูกเอง อย่าให้ขาด อย่าให้พลาด
ขอบคุณจ้ะหลวงพ่อ ตลอดทั้งวัน นงคอยดูแลพิมพ์ที่นอนสมด้วยความอ่อนเพลีย ศีรษะของพิมพ์ได้กลับเข้าสู่ร่างแล้ว แต่สีหน้าของเธอยังคงซีดเซียว นางลูบผมลูกสาวเบาๆ ลูกแม่ อดทนไว้ หลวงพ่อจะช่วยเรา นงไม่ยอมห่างจากลูกสาวแม้แต่ครู่เดียว เธอคอยป้อนน้ำป้อนข้าวไม่ยอมให้พิมพ์คลาดสายตา สายสิญจน์ถูกเก็บไว้อย่างดีใต้หมอน รอเวลาที่พระธุดงค์กำหนด เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เงามืดคลืบคลานเข้าปกคลุมหมู่บ้าน นงรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวลูกสาว ดวงตาของพิมพ์เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวขุ่น ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด แม่ มันจะเกิดขึ้นอีกแล้ว ข้ารู้ว่ามันต้องการออกไป นงรีบคว้าสายสิญจน์ใต้หมอนขึ้นมา ลูกแม่อดทนไว้ เสียงกรีดร้องของพิมพ์ดังขึ้นทันที ทันใดนั้นก็มีดวงไฟประหลาดลอยออกมาจากปากพิมพ์ มุ่งตรงไปที่หน้าต่าง และลอยออกไปทางป่าหลังบ้าน พระสงฆ์ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่กลางป่า ลืมตาขึ้นมาด้วยความสงบ และพบว่ามีดวงไฟประหลาดลอยมาอยู่ตรงหน้า ทันใดนั้นดวงไฟประหลาดก็เปลี่ยนเป็นร่างของกระสือยายแก่ ซึ่งแท้จริงแล้วคือยายคำ หมอตำแยท้ายหมู่บ้าน ที่กำลังหาทายาทสืบทอด เพราะว่าร่างของมันแก่มากแล้ว ทันทีที่เทืองมาตาม บอกว่าเมียกำลังจะคลอดลูก จึงเป็นจังหวะพอดีที่มันจะถ่ายทอดวิญญาณกระสือไปที่ลูกของเทืองและนง กระสือยายคำพูดว่า
เป็นพระจะมายุ่งอะไรกับเรื่องของข้า
อาตมาขอให้โยมไปที่ชอบที่ชอบเถิด อย่ายึดติดกับการสืบทอดทายาทเลย มันบาป
ไม่ได้ ถ้าข้าไม่ได้สืบทอดทายาท มิเช่นนั้น ข้าจะทรมานไปชั่วนิรันดร์ ข้าต้องทำ
ความทุกข์ที่โยมประสบอยู่ เกิดจากการยึดมั่นในตัวตน ยิ่งยึดมากเท่าไร ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น การสืบทอดวิญญาณกระสือนั้น ไม่ได้ช่วยให้โยมพ้นทุกข์ เพียงแต่จะสร้างห่วงความทุกข์ ยากที่จะตัดขาดได้ โยมลองคิดดูเถิด
คำพูดอันเปี่ยมเมตตาเหมือนน้ำเย็นที่หยดลงบนดวงจิตของกระสือที่มีความร้อนรุ่ม ยายคำจ้องมองที่พระธุดงค์รูปนั้น ความโกรธค่อยๆเปลี่ยนเป็นความสงสัยและเหนื่อยล้า
อ๋อ ข้าเหนื่อยเหลือเกิน
ดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ บัดนี้เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และร่างของกระสือยายคำก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นดวงไฟและเลือนหายไป ปล่อยให้ความสงบคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง เสียงลมพัดใบไม้แผ่วเบา ราวกับบทเพลงกล่อมจากธรรมชาติ พระภิกษุหลับตาลงอีกครั้ง เพื่อดำดิ่งสู่ห้วงสมาธิ บางครั้งสิ่งที่เรายึดติดไว้แน่น อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ที่สุด ความทุกข์ไม่ได้มาจากการสูญเสีย แต่มาจากการที่เราไม่ยอมปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยมือจากสิ่งที่ยึดไว้ หัวใจเราจะเบาสบายและพบกับความสุขที่แท้จริง และนี่คือเรื่องราวลึกลับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสิงผี เพื่อรับชมเรื่องราวสยองขวัญใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และขอบคุณที่มาสิงผีกันค่ะ